เลขอาจารย์ใดนะก็ที่แม่เห็นอยู่ ในตำราเขาในสูตรเขา
นี่แล้ว
อันเก่าเล่านั่นล่ะอันเราซื้อมาหอดก่อนนี่ล่ะมันเข้าบ่ทั้งล่างทั้งบน
เจ้าแม่ไก่
อันนี้เข้าบนเข้าล่าง
เอาให้แม่เบิ่งให้
เข้าเต็มๆ
อ่ะ อ๋อเบิ่งดูแม่
โอ้อันนี้สถิติงวดก่อนแม่นบ่แม่
แม่นว่าวันที่16ว่าหั่น
อันนี้คือใส่เบิ่งได้ตลอดเลยเนาะ
ได้เบิ่งได้ตลอด
โอ้นั่นเด้ 75 85ต่อกันเลยตัวหั่น
เข้าก็เลย แม่น ฮอดบ่หั่น
อันนี้คืองวดที่ผ่านมา
แม่น
แม่ว่านี่คันเบิ่งตามแน่ หนังสือนี่
ถูกทุกงวด
แต่ว่าเขียนไว้อยู่ดีแต่ว่าบ่เอาไปซื้อเพราะหยัง ฟ้าวนำงานก็เจ้าฟ้าวไปแต่6 โมงก็เจ้าก็ฟ้าวไปแล้วมันเลยไปซื้อบ่ทัน
มันไปแต่เช้า
แม่น
หันมาทางนี้ดูแม่
เพราะมันสิแล่นไปฮอดเนาะราชภัฏพุ่นเนาะ
นั่นน่ะ
75 85เห็นบ่ว่างเลย
แม่น
นั่นน่ะยกมือมองมือเราจับ
นี่อยู่มือจับ
ตัวตรงพร้อมนี่เนาะ
เข้าบ่ได้กลับ
บ่ได้กลับตรงเป๊ะ
เอาหมดมาทางนี้นะคุณแม่ อีกนิด
หันขวามาอีกหมุน
พระโสบโยก็เอา
หมุนหมุนหมุน
ขวามาอีกคุณแม่จ๋า
ตำราของอีแม่กายนี่ละ
หันขวามา
หมุนอ่ะ
เออนั่นเอา
จ้าอันนี้สถิติงวดที่ผ่านมาพี่น้อง
พูดอ่ะ 7585เต็มเต็ม
พุ่นน่ะตรงๆเลยพุ่นน่ะ
เขาบ่ได้กลับ
เขาเบิด
เข้าหมดเลยพี่น้อง
ตัวตรงพร้อม
ตรงเป๊ะ
พุ่นน่ะ
แต่ว่าไปเรียนง่ายไปเย็บลอตเตอรี่อยู่ที่8558บาดนี้มันมีอยู่4ใบ เพิ่นก็เลยจับก่อนเพิ่นเลยได้
เพิ่นเอาหมดเลย
แม่น
โอ้ยเพิ่นฝันเกี่ยวรถ
ก็เลยบ่ได้
ไปฝันเกี่ยวรถเพิ่นมันก็เอาเมียนรถแล้วเนาะ
บ่แม่นตั้งได้ทั้งสามตัวคุณแบบแม่
ซื้อเรียกแล้วแล้วมาฝันเกี่ยวรถกับเจ้า
เอาแม่บาทนี่งวดนี่เด้บาทนี่
วันที่1 โอ้ 30
งวดวันที่ 1 โอ้
น้องวันที่ 30คิดว่าได้หรอ
วันที่ 30
ลงดิลงสุนพ่อ
ที่ใจล่ะ
อ่ะ
นี่นานี่
อันนี้ 30 ธันวาเนาะ
เปิดหาก่อน
มาเบิ่งงวด ต่อไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
น่ะ
เอาให้คุณแม่แล้วเบิ่งก่อนมีถูกใจตรงใจไป อยู่ในนั้น
วันนี้ว่าจะซื้อ8778นี่
วันนี้
แม่น
นี่มันว่าสถิติ
มัก
30 ธันวา
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
8778
78 บ่ซื้อหลายตัวซื้อตัวเดียว
นี่ งวดสิมานี่เด้อนี่
สิซื้อตัวเดียวนะตัวใดกว่า
แม่น 78
จังใดคือมักครับ78คือมักแห้ง
มักเลข78ก็สิว่ามัก78ติ
อันนี้งวด30 ธันวาเด้อพี่น้องสิ้นปี
ไปเบิ่งในหลังอัน ไปเบิ่งน้ำเล็กน้อยมาว่างั้นอยู่เฮียนยายน่ะเฮียนยายเราเป็นเราย่างอยู่ขานั่นขาตายขาปุกเปะอยู่หั่น ไปเบิ่งในเด็กน้อยเด็กน้อยก็เด็กน้อยว่าท่านได้ว่าเว้าเป็น
อืม
เด็กน้อยกำลังสิเรียนเว้า
ค่ะ
แม่มันเลยถามอีกอีหล่าเรียกออกตัวใด เจ๊ เจ๊หยังแปะ
อืม
เจ๊แปะ
อ๋อ
โอ้เลขเด็ก
โอ้
เด็กน้อย
น้อย
โอ้เด็กน้อยกำลังหัดเว้า
กามเป็นกามบ้านนี่เฮา
แม่น อันนี้เรียกเด็กน้อย
มาเบิ่งอยู่ในล็อกมันเลยเข้าล็อก
มันเลยมาเข้ากับตัวนี้อีกไปเบิ่งมาน่ะมาแล้วก็ย่างมาเปิดย่างให้มันเจ้ามานี่นะ
โอ้ใส่ใส่ซี่ ซี่ดูแม่เจ๊แปะ
เนี่ย นี่เลข
ใส่เจ๊
เจ๊
78
แปะ
แปะ
นี่
เนี่ย
เจ๊แปะ
ใส่เจ๊แปะ
78 บ่ได้
นี่ 78
โอ้
กลับเลย
บาดใดมีที่มาตัวสั่น
เนี่ย
เด็กน้อยบอก
ตรง ตรงตรงไม่ได้กลับ
เด็กน้อย ไม่ยิ่งเราให้ได้เว้า
จักเดือนจักเดือนจักปี
กันดี บ่ฮู้ว่าสิหน่อยจักปีแม่ถามไว้ล่ะเลขออกตัวใด เจ๊ แปะเจ๊แปะนะ
เอาลงซะแม่
ออกอีหลีบ่ออกนั่นน่ะ
เอาลงซะ
เจ๊แปะเจ๊
จ้า
ออกอีหลีมัน
แปะ
อืม
บอกแม่มันน่ะ
แม่
เนี่ย
อืม
ไปเบิ่งมาบางหันอยู่โทรศัพท์สัญญานั่น
อ๋อ
จ้า แม่ถามติ
บอก บอกตองวดเลยติ
แม่ มันบอกมันตอบบอกต้องว่าพอมันก็ให้แม่มัน7 5 8 8 5ตัวเดียวตรงๆ
โอ
พระเจ้าก็ถือพ่อหน่อยได้แม่มัน
้ อืม
อืม
บัดนี้ง
เอามาแล้วมาซื้อแล้วมาฝันเจ้ารถเพิ่นฝันว่าได้ขับรถเพิ่นคันนี้
โอ้ที่ไปที่มานี่แหละติ
แม่นก็เลยย่าง
โอ้ยสมพ่อคุณแม่ได้ 20,000 เนาะ
มาแต่ทางนั้นล่ะว่าหันไปเอาเบิ่งเลขน้ำยายนั่นมาโทรศัพท์เจ้าของบักห่าน้อยเฮ็ดเสียอีกแล้ว
อืม
ซื้อมาท่านโดน 2,000เฮ็ดแตก
อื ม
ครับ
จ้า
เลยบ่ได้มีโทรศัพท์เบิ่ง
วันนี้สรุปงวดนี้คุณแม่นี่มักในใจแล้วคือเลข
แม่นเสียวนี่ล่ะเอาตัวนี้ล่ะมันต้องย่างไปแล้วเจ้าของเลขเพิ่นบ่อยู่ก็เลยบ่ได้ซื้อไว้
เจ๊แปะเจ๊แปะ
อืม
ย่างไปไปซื้อเลขตัวนี้ล่ะไว้
78ว่าที่แม่
แม่นเลขออกตัวใดลูกเก๊ะ แปะ ยังก็เก๊ะแปะน้อยๆดอก
โอ
เด็กน้อยกำลังเรียนเว้าเลยล่ะ
้ ค่ะ
พอมันหันไก่58ตัวเดียวเนาะตรงๆ
อย่าจื้อบาดนี่เฮามาท่วมได้จังหวะพอดีบ่เลขเด็กน้อยบอกงวดที่ผ่านมาบอก85บ่แม่นบ่คุณแม่
เข้าบ่หัน แม่นว่าบ่หันให้ 8 5 5 8
แปะห้าบ่ แปะ
แปะ
แม่
เขียนบ่
แปะแปะห้า แปะห้าอันนั้นบอกแม่มัน
โอ
อืม้ งวดนี้บอกว่าจังไดก็แม่
ก็เลยเอามาเขียน ก็เลยเอามาซื้อแล้วก็มาฝันเกี่ยวรถเพิ่นมาได้ขับรถแก่หลาน
อืม
งวดนี้เห็นว่าจังไดก็ครับ
แต่ วันนี้มันบอกแม่มันมาให้บอกมันบอกให้แม่มัน
เจ๊แปะ
แม่มันถามเจ๊แปะเจ๊แปะอันนั้นบอกแม่ไปเบิ่งมาเลยเบิ่งแล้วก็ย่างมาเปิดเฮียงแล้วของเจ้า
เอ
โอ
โบ้นี่นะ
ย
้
กามเป็นกามบาดนี้
ไปเบิ่งมาเบิ่งมา
เจ๊แปะ
เจ๊แปะเจ๊แปะ
เด็กน้อยนั่นนี่เด็กน้อยกำลัง
งวดว่างานห้าแปะห้า
นั่น
อืม
แปะ
อืม
ให้ว่าเอาเลขเล็กเล็กน้อยบอกเนาะ
เอาเล็กน้อย
อืม
มาบอกแล้วมันมาฟันเกี่ยวรถเพิ่น
มันก็มาเข้า มันก็มาเข้า
อืม
จ้า
ว่าเรียกรถเพิ่นก็เข้าบ่ทั้งล่างทั้งบนเลยบ่จอดอยู่น่ะ
นะเนาะ
เจ๊แปะ
เขาบ่ได้นั่น
มีแต่หม่องเม็ด
ครับ
58 75
เดียวบาดนี่
เขาบ่ เขาบ่ทุกตัวเลยมอไซค์เราก็เข้าคือกันน่ะ
ครับ
มอไซค์ก็58นะแม่
มอไซค์เรา775
โอ้มอไซค์ 75
โอ้ยเป็นบนเป็นล่างเลยตัวนี้
มอไซค์เราก็75เข้าเต็มๆเลย
ครับ
บอกกันอยู่นี่ไปเฮ็ดงานกินข้าวสวยงานกินข้าวเช้าแล้ว อัน รัดประสันโอ้ตู้งอกตู้งอกนั่นรถเงินอยู่หันเอาสมัยพะนะพอดีเขาเข้าไปขายลอตเตอรี่ก็ได้ที่จับเอาเบิดจีไปเอาบ่ทัน
อืม
เอาบ่ทันเพิ่นเอาก่อน
เด็กเด็กน้อย
ก็เลยได้อัน299แล้วเจ้าของบัด มันมาตรวจเลยว่าเลยเบี้ยปากใส่จำว่า
<laughs> บ่ถือกก็บอกว่าบ่ถือกแหน่เบฮอดปากใส่ติ
มันมีหอดปากใส่ไหม
78ตัวเดียวบ่แม่
แม่มันมาถามมันมันหันเขาไปย่างมาเบิ่งน้ำยายน่ะ
ครับ
แม่มันนั่งถามอยู่เรียกออกตัวไหนลูกบอกแม่อีกแน่เก๊ะแปะ เก๊ะแปะพะนะ
78
มึงเอา
เขียน18นำก่อน
อีหน่อยเจ้านี่จะเปิดพอพอดีแล้วไอ้ละก็เปิดโทรศัพท์เราอยู่หันน่ะอีเฮียนเรา
เนี่ยเจ้าชอบขยายเลขเนาะ
เรานั่งกินข้าว
ตัวเดียวโคโล
เรานั่งกินข้าวก็ตำบักหุ่ง
เธอก็เลยแปลเจ็ดนำพี่น้อง
ผู้มานั่งอยู่นี่บ่พาหลานมามื้อนั้นบ่
เจ๊แปะเจ๊แปะ
บ่แม่นผู้นี้เรายังเราไปบ่ค่อยได้ดอกเราอยู่แตะกะเพียม
โอ้ โอ
เลยไป้ลักเปิดเบิ่งโทรศัพท์เราว่าหั่น เอาโทรศัพท์ยืมอยู่ข้างนาทีซั่นดอกแล้วไปกดไล่เบิ่งก็เลยเห็น
เจ๊แปะเนาะเจ๊แปะเจ๊แปะ
เจ๊แปะตัวแรกก็รู้เก๊แปะว่านะว่ามันหันมาให้หาแปดตัวเดียว
58มันวางไหนล่ะบัดนี้
แม่มันถามมันคือกันล่ะหอดก่อนหอดว่าหัน
58
ลูกออกตัวไหนลูกมันว่า
อืม
หาหยัง หาแปะ หาแปะโอ้แม่โอ้แปะหาแปะหาอันว่า
อื ม โอ
มัน้บอกแม่มัน
บ่ได้กลับเลย
ปาดโธ่ เด็กน้อย
แต่ว่าโทรมีเบอร์โทรเกตู่อยู่แต่ว่าเสียโอ้แม่นเกผู้คนใจเท่าแต่ยังที่เรามา
นำโชค
โบ
เออเกโบนแต่ว่าจักก็เสียใจ
อืม
หาไม่เห็น แต่ว่าเขาโทรมาถามเราดูอยู่ดิแต่ว่าคนว่ามาแต่ใส่บุ
อืม
เป็นเสียงผู้ชายเสียงผัวกับเมีย โทรมาหาพ่อใหญ่นี่
ครับ
ติ
โทรมาทุกงวด
อืม
พอมาเราให้เราให้เขาเก็บ
เอามาคุณแม่บานนี่ จับตัวเลขให้
เราให้เขา8 7 5 หรือหยังบุเราให้เขาไปนั่น
FC เบิ่งนะครับบาน
อืม
ก็เจ้าสิซื้ออยู่ถืออยู่กับพวกจักนั่นก็เจ้าเนาะ
อืม
อืม
แม่นอยู่
เราให้ก็เจ้าไป แต่ว่าเราไปหาซื้อหอนหนองหานบ่ได้จักตู่ บ่ได้เลยนะแต่ได้ตนศาสตร์จังว่าไปหอนหนองหานก็บ่ได้
เอาจะมันคักแม่นแน่พี่น้องเอ้ยมากอะ
หอดก่อนเราก็ได้
เจ๊แปะติ
มากก็ได้เจ๊แปะโตโตนะครับ
ห้าโต มันก็เราได้ห้าโตเลย ไปอ้วนเราได้ห้า
เด็กน้อยบอกแม่กายงวดวันที่30 ธันวา 66เจ๊แปะเจ๊แปะว่าซั่น แปะมันก็สิเป็นแปดท่อนตัวเนาะเมื่อสิแปะหยังอยู่บ่ล่ะ
เล็กน้อยมันบอกเป็นโตเลยล่ะเจ๊แปะ
เว้าบ่ท้อง
เจ๊แปะทั้งว่า
อื ม
<laughs> น้อยๆนึงเลย
ค่ะ
กำลังบ่ทันได้นั่นอยู่
ประมาณ2 ขวบบ่
จิแม่นจิว่างหั่นน่ะกำลังหัดเว้า
อืม
ขวบกว่าๆ2 ขวบแล้วเว้าบ่คล่อง
น้อยไม่ยิ่ง
ครับ
ไปแต่กำลังไปแต่สร้างแต่ตั้ง
อืม คุณแม่ท่านได้เอาไว้ไปลอตเตอรี่เขาพันหนาท่านได้ออกแผงไปลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่พู้นแหล้วเขาแม่นเอาก็สิไปเอาอยู่หน้างานพู้นแหล้วเขาเข้าไปหันก็ต้องเอาเลยซื้อเอาเลย
คันแม่นเอาก็สิเอาตัวนี้แม่นบ่
แม่น
เอาเจ๊แปรนี่
แม่นสิเอาตัวนี้เพราะว่าอันนั้นไว้แล้ว
เพราะว่าเราถูกมาแล้วเด้งวดที่ผ่านมา
งวดก่อนมันออกมันบอกแปะห้า
ตรงๆเลยเนาะ
งวดก่อนมันให้85 เด็กน้อย
ค่ะ เด็กน้อยเว้าบ่ทันได้ชัด
โทรติดตามเพิ่นก็เลยส่งมาเบิ่ง
ค่ะ
ครับ ก็มาเข้ากับเลขล็อกที่ตัวมักอยู่นี่อีกแม่นบ่
มาเข้ากับเลขรถเพิ่นพอดี
ครับ78เด้อพี่น้องเด้อ78 78นะครับ สำหรับแม่กายเราเป็นคนดวงเฮงอยู่แล้วนะครับว่าสิมาหาพ่อโสกับพ่อโสบ่อยู่
เด็กน้อยหัดเว้าติ